ไงแคมุนพร้อมไหมคะ
อืม เดี๋ยวค่ะเอาถ้วยก่อนค่ะ
เอาถ้วยมา
มันต้องเอาแบบที่มันใส่ไส้ไม่ได้ใช่ไหมนี่ไงที่เขาชอบกินเขาต้องทายถูกแน่ๆเลย
อะไรคะเอาเอาที่เขาทานถูกสิคะ
อ้าวก็เราอยากรู้เนี่ย
อ๋อไดโนเสาร์อ่ะ
ของไดโนเสาร์อะ
โอ้ยไม่แคมุนแคมุนเขาคิดไม่ถึงแน่เลยหัวเห็ด
เฮ้ยเหรอ
เออ
เราเอา ขนมไดโนเสาร์ นี่ เขาชอบกินมากช่วงนี้ เอาไปสองอัน หัวเห็ด เออว่าแล้วอะไรกรอบๆหย่อยๆเฮ้ยแต่ว่าพอมันผสมช็อกโกแลตแล้วมันอร่อยอ่ะ
จริงเหรอ
แม่ยังนึกว่าเอ๊ะอะไรคอนเฟกอะไรว่าอร่อยอยู่ อ่ะรู้ละ เดี๋ยวเราต้องเก็บด้วยสิเก็บซ่อน
เออทำไมล่ะครับ
เข้ามาทำลายหลักฐานก่อน
เฮ้ยเฮอร์เช่ดีกว่าฮะเฮอร์เช่
ไม่ใช่หรอ ไม่ใช่ นี่
อะไรฮะ
คอนเฟก
ได้
ครบห้าอย่างยังอ่ะ
หืม
ครบห้าอย่างนะคะหนึ่งสองสามสี่เดี๋ยวว่าอีกอย่าง
นี่อะไรฮะ
ช็อกช็อกโกแลตบัน
เออ
ที่เขาซื้อมาจากโรงเรียนนะคะ เยอะไปไหม
เยอะ
เยอะเกิน ยังค่ะ
ยังค่ะ
อ๋อมันจะไปปนกับเห็ดนั่น
อะไรนะบอกอะไร
ไม่ต้องตอบพร้อมกันอย่างนั้นก็ได้ อ๋อเชื่อ
โอ้
เดี๋ยวสับก่อนค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
มาได้ค่ะ
มาปั๊มเอ้าแคมูทำอะไรอ่ะ
เดี๋ยวเขาเห็นอ่ะไปนั่งเลยค่ะ ปิดตาด้วยค่ะ อ่ามองไม่เห็น
อันนี้กี่นิ้วสองนิ้ว
เออถามเอง เดี๋ยวแม่จะเอาให้หนึ่งหนึ่งอันมีครบทุกอย่างอ่ะปากกว้างอย่าเอามือเข้าปากค่ะ
กว้างกว่านี้อีกค่ะกว้างกว่านี้อีกค่ะกว้างกว่านี้อีกค่ะ
กว้างแล้วก็ เร็วเอามือ อร่อยเร็วเร็วเร็วอ่ะปากกี้อ่ะปากกี้ อ่ะปาก
<laughs>
อ่ะปากไม่กว้างมันจะเข้าไม่หมด อืมหมดแล้วค่ะ
ของโปรดใช่ไหม
เงียนหน้าทำไม อุ้ย
เมื่อกี้แคมูถูกสองนะคะ
กระเป๋าตก เขียวใหญ่เลยอร่อยไหมล่ะคะ
อืมอะไร
อร่อยอะไรล่ะ <laughs> อะไรด้วยอร่อยต้องทาน
มีหัวเห็ดอยู่ชิ้นหนึ่ง
โอ
ถูกต้องค่ะ
้
หนึ่งอ่ะ
แล้วอะไรอีกคะ
ช็อกโกแลตนี่มันเป็นด็อกเตอร์ช็อกโกแลต
ผิดค่ะ
ผิดค่ะ
นูเทลล่า
อ่า
ผิดหูไทยทาย
ผิดอ่า
ผงช็อกโกแลต
หวาน ผิดหวานแหไปเรื่อย
ผิดผิดสามแล้วจิ๋วเร็วไปคิด
นี่เขาถ่ายอันนี้เขาผสมเมื่อกี้นี่
คิดก่อน คิดก่อนเร็ว
กินหมดไปแล้วอะอะไรอีกเอาอีกอะ
อ่า
กินไปตั้งเยอะตั้งแยะแล้วอะ
<laughs> ไม่ ไม่ใกล้เคียงเลยเด็กจิ๋วเอ้ย
โอ้ยไม่มียังไม่ถูกเลยมั่ว
คิดสิไอ้กรอบๆคืออะไรคะกรอบๆคืออะไร
มีกรอบๆอยู่อู้อ่ะอ้าปาก อืม อันนี้ด้วยอ่ะ
เหลือแค่คำตอบเดียวนะคะ
เอาลิ้นดุนดุนดูสิรูปร่างมันเป็นยังไงอย่าเพิ่งเคี้ยวดิ
ครับเมื่อต่อให้รู้กันนะ
เข้าไปถึงก็เคี้ยวกรุบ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 ไม่ไม่
ต่อให้รู้กันถือว่าตอบไปสองครั้งแล้วอ่ะ
อ่า
ถูกหนึ่งผิดหนึ่งให้ตอบอีกสามครั้งอ่ะ ข้อสาม เมื่อกี้ตอบซะเร็วเลยยังไม่ทันคิดเลย
คิดก่อน
กรอบๆคืออะไรเออกรอบๆคืออะไรเออ
ที่มันเป็นลูกกลมๆของ อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะที่มันเป็นยี่ห้อสีเขียวๆอะ ไมโลเหรอ
อ๋อเขาเคยซื้อไอ้ลูกไอ้เนี่ยอย่างเงี้ยอันเนี้ยเขาหมายถึงอันนี้ แล้วเขาเคยซื้อสองยี่ห้อไออันเมื่อกี้มันยี่ห้อแดง
ช็อกโกแลตบอล อ่ะถือว่าถูกค่ะ
อ่าคือมอลบอลใช่ไหมที่มันเป็นเวเฟอร์ข้างในเคลือบช็อกโกแลตกลมๆอ่าถือว่าถูก
ถูกสองแล้วค่ะ อ่ะอีกสองค่ะทายได้อีกสองค่ะ
อะไรอะอากิกะ
อ่าดูอีกรอบนึงอันนี้ก็สองอย่างในหนึ่งคำนะในสามอย่างสามอย่าง
ไม่ได้ต้องห้าอย่างแคมุน
ห้าอย่างเหรอ
แต่
อ๋อให้ไปแยกเอาเองใช่ไหม
ไม่ใช่ถ้าเผื่อไม่ครบห้ามในการเป็นที่โกงอ่ะ
อ๋อมันจะรู้ใช่อ่ะห้าปาก
ใช่
อืม
ถั่วอะไรบ้าง
อะไรนะคะ
บอกมาเลยค่ะคำตอบคือ
อืมถั่วอะไรบ้าง
ถั่วไม่มีผิดออด
ผิดอ่าข้อสุดท้ายค่ะ
สุดท้าย
นูเทลล่า
ไม่ใช่พวกช็อกโกแลตตอบไปแล้วผิด
ผิด
นมข้นหวาน
ผิดค่ะอ่า
ผิดค่ะแอดหมดเลยอันนี้นี่นี่
ตกลงได้สองคะแนนเท่ากันใช่ไหมคะ
อ่าสองคะแนนเท่ากันจบเกมแล้วนะแต่แม่จะให้น้องพิมพ์กินอันเนี้ยดูน้องพิมพ์ไม่ไม่รู้จริงๆหรอว่าคืออะไร
กินแบบอย่างเดียวอ่ะอย่างเดียว
กินอย่างเดียวอ่ะ
อะไร
ไม่รู้หรอว่าอันเนี้ยอะไร อืมอันเนี้ยอันเดียวแต่ว่ามันอาจจะเลอะช็อกโกแลต
ถ้าแยกกินอาจจะรู้นะ
เป็นหนมที่หนูก็กินอยู่เมื่อเช้าก็กินอยู่
อ๋อมันถูกช็อกโกแลตกบแน่เลยครับ
อืมปกติมันจะลดผงชูรส
ไดโนเสาร์
<laughs> อ่ะเปิดมาดู นี่ไง
อ่ามีอะไรบ้างคะแคมอน
ก็เนี่ยมีอันเนี้ยที่หนูเข้าใจถูกแล้วใช่ไหมมีไดโนเสาร์มีหัวเห็ดแล้วก็อันเล็กๆเนี่ยเป็นซีเรียลช็อกโกแลตที่หนูกินตอนเช้าๆอ่ะเนี่ยแบบเนี้ยอ่ะลองชิมดูใช่ไหมคะ แล้วก็
อืมช็อกโกแลตจริงๆด้วย
ช็อกโกแลต ใช่ไหมแล้วช็อกโกแลตนี่คือเฮอร์เช่ค่ะอ่ะอร่อยเลย
อร่อยอ่ะ
<laughs> กินหมดเลย
<laughs> นี่เปิดพิสดารนะจิ๋ว